สวัสดีครับลูกเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคทุกคนนะครับผมอาจารย์แบงค์นะครับเจ้าของเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคตัวจริงเสียงจริงนะครับก็ เราสรุปเลขโค้งสุดท้ายไปแล้วเนาะแต่ว่าผมก็ยังมีเลขที่ชอบอยู่ผมยังติดใจกับเลข8อยู่นะครับผมก็เลย ให้วิ่งให้รูด8นะครับเพราะว่าเป็นงวดที่28นะครับวันอังคารที่1กันยายน2563เป็นงวดที่28นะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ8น่าจะมาหรือเปล่าเพราะว่าอันแรกก็เป็น8778นะแต่ถ้าเกิดไม่มา7887เนี่ยก็อาจจะมาเป็น81ก็ได้หรือ1881ก็ได้นะครับนะแต่เราก็กันไว้นิดนึงเพราะลูกแรกมันมี6มี1เนาะ ก็เป็น86 68 89 98ถ้าซื้อ86ก็ต้องซื้อ89ด้วยนะครับถ้าซื้อ87ก็ซื้อ81ด้วยนะครับก็ลองดูนะครับแล้วก็เพิ่นว่าไอ้ลูกที่2สีเหลืองเนี่ยนะครับมันมีตัว O ก็คือเป็น0นะครับก็เป็น80ได้ด้วยนะครับมันมีตัว O อยู่เป็น O 61เนาะก็เอา8ไปจับคู่กับ0ได้เป็น80นะครับก็ยังไงก็วิ่งให้หมดเลยแล้วกันนะตามที่ผมเขียนให้นะครับ80 81 82 83นี่83นี่ชอบส่วนตัวเพราะออกบ่อย8338ออกบ่อยเนาะปีที่แล้วก็ออกปีนี้ก็ออกนะครับ86 87 88 89ที่ไม่ได้ซื้อคือ84กับ85เท่านั้นเองนะครับที่ไม่ได้ซื้อคือ84กับ85เท่านั้นเองก็ลองดูนะครับแต่ไม่รับประกันผลนะครับว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะครับ หรือไม่รับประกันผลว่าจะออกหรือไม่ออกแต่เลข8กับเลข3ก็เป็นเลขคล้ายกันอีกนะครับใครซื้อตระกูล8แล้วก็ลองเปลี่ยนเป็น3ดูนะครับก็เป็น30 31 32 33ก็ได้นะครับ33 36 37นะครับแล้วก็38 38ก็มีแล้วนะแล้วก็39นะครับ39 36 39อย่างนี้ก็ได้นะครับก็เปลี่ยนจาก8เป็น3กันเอาเองนะครับเพราะว่าที่ไม่มีเขียนแล้วนะครับก็คือ3คล้าย8 8คล้าย3ได้ด้วยนะครับแต่ผมชอบ8มากกว่าเพราะเป็นงวดที่28นะถ้า8ไม่มาอาจจะมา3ก็ได้นะครับก็ลองดูแต่ใจจริงอ่ะใครๆก็อยากให้ออก8778ใช่ไหมครับแต่ถ้ามันไม่ออกขึ้นมาก็อาจจะเป็น8118หรือ เลขอื่นๆก็ได้นะลองดูนะครับ แต่สำหรับอาจารย์แบงค์เนี่ยจะให้เลือกเนี่ยเลือกไม่ถูกเลยเพราะว่ากัดจะซื้อ8ทุกตัวเลยนะ80 81 82 83 86 87 88 89อุ้ยถ้า8ตัวนี้ถ้าเข้าล่างเข้าบนเลยก็ดีเนาะ8มาล่างมาบนก็ดีเลยก็มีโอกาสถูกทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับก็ขอให้มาแล้วกันเนาะเพชรกล้าเนาะทุกคนก็อยากจะทำบุญให้หนูนะซื้อขนมนมเนยซื้อพิซซ่าให้หนูโอนตังมาร่วมบุญกับหนูสร้างเทวาลัยนะลูกนะให้ถูกตรงๆเลยนะครับขอให้รวยยกเพจนะครับ1กันยายนนะครับรวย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 ยกเพจโชคดีนะครับทุกคน